ปฏิบัติการมินมีดกลลวงศพจมน้ำ ในปี 1943 ฝ่ายสัมพันธมิตรกำลังวางแผนบุกซิซิลี แต่พวกเขาต้องการทำให้ฝ่ายเยอรมัน เชื่อว่าเป้าหมายการบุกคือกรีซและซาร์ดิเนีย เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและกำลังทหารของเยอรมนี พวกเขาจึงคิดแผนสุดแยบยลโดยนำศพชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตจากปอดบวม มาสวมชุดทหารเรืออังกฤษ ยัดเอกสารลับปลอม ที่ระบุแผนการบุกกรีซลงในกระเป๋า แล้วนำศพไปปล่อยให้คลื่นซัดขึ้นฝั่งที่สเปน ซึ่งเป็นประเทศที่เป็นกลาง แต่มีสายสัมพันธ์กับเยอรมนี เจ้าหน้าที่เยอรมันในสเปน เก็บเอกสารลับนี้ได้และส่งต่อไปยังเบอร์ลิน ฮิตเลอร์และนายทหารระดับสูงของเขา เชื่อสนิทว่าเอกสารนั้นเป็นของจริง พวกเขาจึงย้ายกำลังทหารจำนวนมากไปยังกรีซและซาร์ดิเนีย ในที่สุดเมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรบุกซิซิลี ในเดือนกรกฎาคม 1943 พวกเขาพบกับการต่อต้านที่เบาบางกว่าที่คาดไว้มาก ปฏิบัติการมินมิตประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ในการหลอกลวงศัตรูและช่วยชีวิตทหารฝ่ายสัมพันธมิตรจำนวนมาก เรื่องราวนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในปฏิบัติการหลอกลวง ที่ชาญฉลาดที่สุดในประวัติศาสตร์สงคราม เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าในสงคราม นอกเหนือจากการใช้กำลังแล้ว กลยุทธ์และความคิดสร้างสรรค์ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งในการบรรลุชัยชนะ